ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขนะครับ เขาก็มีชีวิตนะครับ เหมือนคนเรานะครับผม ในวันนี้อุปสรรคที่เราได้ฟันฝ่ากันมานะครับ ไม่ว่า จะทุกข์หรือสุขนะครับ เราก็ดูแลกันมานะครับ ในวันนี้คุณพ่อก็ดีใจมากนะครับ ผม ที่ลูกสาวของพ่อปลอดภัยนะครับ หลังจากที่คุณพ่อก็ สู้ฟันฝ่าอุปสรรคมานะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม ในวันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ
ขันบ้านไปบื้นไงแน่นะทิศ ทิเลนถ้าไปบื้นไงแน่นะ
คุณปู่บุญทันนะครับผม
มองไปต้องเออ แต่ไงแน่ไอ้บื้นล่ะ
สวัสดีครับผม คุณตา
ครับสวัสดีครับ
ครับ เชิญคุณตานั่งก่อนครับ ครับ
สวัสดีแฟนครับ
วันทำไมถึงใช้วันนี้เป็นวันเป่าปิดครับผม
เพราะตามศาสตร์ที่เรียนมาก็ มันจบมาครบรอบ ที่เป่า
อ๋อ ครับผม
เป็นวันศุกร์ เป็นวันคัตฤกษ์ที่ เป็นสิริมงคลต่อสัตว์ใหญ่
อ๋อครับ
ที่จะทำอะไรลงไปแต่ละชิ้นแต่ละอย่างนี่ต้อง เอาตามแผนโบราณเก่าๆที่ได้เล่าเรียนมา
ครับผม
เพราะมันก็เวียนมาบรรจบครบรอบพอดี ถึงเป็นวันนี้
ครับ
เกิดขึ้นมาได้ วันต่อๆไปก็จะเป็นการที่จะ แสดงสินน้ำใจไปตามปกตินั่นแหละ
ครับผม
ทีนี้วันนี้เป็นวันที่เป่าปิดให้แฟนคลับได้รับทราบ
ครับ
ถ้าคนไหนเชื่อก็เชื่อครับคนไหนไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมว่า สิ่งของในจังหวัดสุรินทร์ยังมีเหลือยังมีของจริงอยู่
ครับผม
เราใช้ ยาสมุนไพรเป่าไปตามพื้นบ้านที่ได้เล่าเรียนมากับรากมงรากไม้ตามพื้นเพ ประเพณีตามศาสตร์ โบราณที่จดจำมาไว้ มาเป็นสิริมงคลหรือว่าจะทำอะไรกับสัตว์ใหญ่เฉพาะวันนี้นะ
ครับผม
ได้เลย เพราะเราต้องทำให้มันถูก เพราะเราอยู่กับสัตว์ใหญ่มานี่เราต้องทนุถนอมต้องเอาความจริง ต้องเอาความซื่อสัตย์ ต้องเอาความที่เป็นสิริมงคลต่อสัตว์ต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทั้งหมดเลยครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ได้ยินข่าวว่า มีชาวช้างมา เชิญคุณตาไป
ดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวกใช่ไหมครับ
ครับ
มีช้างป่วยอีกกี่เชือกครับ
สองครับ
แล้วคุณตาจะเดินทางไปไหมครับ
ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยครับเธอดูถ้าเขาเข้ามาวันนี้ก็ จะพิจารณาญาณดูว่าสมควรไปไหมเพราะมันไกลแล้วก็ไม่อยากไปไม่ใช่อะไรหรอก
คุยกันก่อน ครับ
ก็อยากจะช่วยทุกๆคนนั่นแหละทุกๆสัตว์ทุกๆเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทุกสัตว์ที่อยู่ร่วมโลกด้วยกัน
ครับผม
ไม่อยากให้มีอันเป็นไปในโลกที่ไม่สมควรที่จะเป็นมันก็เป็น
เพราะว่าก็เจอมาหลายแล้วเนาะ
ครับเจอมาเยอะครับ
เจอมาเยอะแล้ว
เจอมาเยอะเยอะมาก ตัวไหนไปไม่ทันก็ สุดพฤนิสัยก็สุดแล้วแต่ไป
ครับ
ก็มันเป็นในนัยการในการที่เราจะ มั่นใจขึ้นในการรักษาว่าใครเคารพนับหน้าถือตาบูชาไว้ก็จะเป็นสิริมงคลที่ดี สิ่งของพราหมณ์ทั้งแปดก็ต้องประสิทธิ์ประสานให้เราได้ดี ไม่ว่าคนหรือสัตว์ที่อยู่ในพื้นปฐพีร่วมโลกด้วยกัน
สาธุครับผม ครับ
อยากให้มีชีวิตอยู่นานๆแสนนานเลยครับ
ครับ ในวันนี้นะครับ ก็ จะได้เริ่ม พิธีเป่าปิด คาถานะครับ ที่
ปิดไว้ไม่ให้มีอันเป็นไปต่อไป
รักษากันมานานกว่าอาทิตย์กว่านะครับผม ในวันนี้นะครับ
ก็ให้ประสิทธิ์ประสานไว้เป็นวันมันจบครบรอบพอดี
ครับ ต้นอ้อ หายดีแล้วนะครับ สดใสร่าเริงแจ่มใสแล้วนะครับผม ครูบาอาจารย์ก็จะเป่าปิดคาถานะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ขอบคุณกำลังใจ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม ที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ น้องต้นอ้อหายดีแล้วนะครับผม น้องต้นอ้อหายดีแล้วนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ กับน้อง
เดี๋ยวนะแก้
ฟ้าหลังฝนที่แสนสดใสนะครับผม ต่อไปก็อย่าได้พบได้เจอนะครับโรคพวกนี้ ไม่ปรารถนาเลยนะครับผม
ตอนหนามัน
ป้า มา เป่าปิดเรามานี่ มองจำให้ยง จำให้ยงกับบุญ เดี๋ยวเปลี่ยนตากล้องนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ วันดีด้วยครับ วันที่จะเป่า ปิดนะครับผม สาธุเด้อครูบาอาจารย์เอ้ยแน่ก่อนเจ้าสมบัติสมาเด้อแน่ดะครูดะเคยเด้อกันแน่ปล่องปล่องสลังกันแน่ก็อัน โจมาแน่เฮ้ยอันเจ็บอันเจ็บอันทหารโพตึงเด้อปักกรรม ก่อนกันหน้าเด้อแน่สมตา ชาวนุสุดนุโกเอ้ยแน่ ตลอดปลอดภัย ต้นอ้อเหมือนจะรู้นะครับ ผมหันหลังมาเลยนะครับ ว่าครูบาอาจารย์จะเป่าปิดแล้วนะครับ ผม ก็จะได้ หายจะได้ไม่พบไม่เจอครับโรคร้ายพวกนี้นะครับ ผม ก็จะได้พบได้เจอนะครับ มาพูดกล้องบอก ครับผมก็ต้อง ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ ช่วย เมตตานะครับ ครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ ยกครูยกคลายให้กับครูบาอาจารย์นะครับ ผม ได้ เป็นส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพ
เดินมาฮะ
เงินค่าคลายนะครับ ให้กับครูบาอาจารย์นะครับ ขอให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืน
อยู่แน่ละ
อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ มีกำลังวังชาดุจดังพญาคชสารนะครับ ผมขอบคุณครับ โอ้ กาใส่ หันหัวไปคุณเจ้า
บ่หันหัวผมเขาตีนไม่เลย อ่าบ่
ปลาขัดมุดตึ้งบึงปลา กรอดต้นเรา
คน
โอ้ โอ้ขี้เยอะเสียละ ดูต่อละ โอ้ เอาดิ เออ โอ้
ตามหางอยู่
เอาดิ โอ้ โอ้ เออแม่ เอ๊ะโยโย่เอาดิ โอ้ นิ่ง โอ้ ครับผม วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป่าปิดคาถานะครับ อาจารย์ปู่บุญธรรมนะครับผม เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ปู่ มีอะไรจะอวยพรอวยชัยให้กับ FC ให้พร FC บ้างครับผม
ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่มี ต่อ ช้างหลายๆเชือกที่ท่านเป็น FC ให้ท่านได้อายุมั่นขวัญยืน
ครับผม
ได้ประสบแต่ความโชคดีในพื้นสากล โลกนี้ปกปักรักษาพวกท่านให้อยู่ดีเป็นสุขทุกท่าน ให้ร่ำรวยแต่เงินทองเข้ามา สัตว์ใหญ่ที่ท่านพึงปรารถนาว่าท่านรักท่านชอบขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนเหมือนสัตว์ใหญ่ ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเป็นร่มโพล่มไทรให้พวกสัตว์ทั้งหลายที่ ท่านดูแลอยู่ทุกวันขอขอบคุณครับ
ครับสาธุครับผม ตายไหมปะมา
ใส่ถุงไหนเมื่อวาน
มา ครับผม ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขนะครับ เขาก็มีชีวิตนะครับ เหมือนคนเรานะครับผม ในวันนี้อุปสรรคที่เราได้ฟันฝ่ากันมานะครับ ไม่ว่า จะทุกข์หรือสุขนะครับ เราก็ดูแลกันมานะครับ ในวันนี้คุณพ่อก็ดีใจมากนะครับผม ที่ลูกสาวของพ่อปลอดภัยนะครับ หลังจากที่คุณพ่อก็ สู้ฟันฝ่าอุปสรรคมานะครับผม ไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างทั้งทุกเชือก คุณพ่อก็รัก เหมือนลูกเหมือนหลานนะครับผม อยากให้เขามีชีวิตที่ดีนะครับผม ไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็รักษากันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุพรรณษาบารมีนะครับผม ก็มาเจอต้นอ้อคุณพ่อก็ไม่เคยท้อถอยนะครับ สู้ต่อไปครับให้ลูกได้ เติบโตนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับแฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับผม ที่เมตตาครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับผม
มันต้นเยอะ
ทุกฝ่ายนะครับผมขอบคุณมากครับ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
เขาเท่า แล้วนอนอยู่ผิด
ขอบคุณค่าแล้วสวย
นะตัว
สวัสดีสวย สวัสดีขอบคุณก็แล้วสวยไว้ขายด้วย ครับผมก็ต้องขอบคุณมากครับผม
ต้นโนระบ้านหยานะครับอยู่ต้น
ขอบคุณครับสวัสดีครับ